ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงตรง ด้านขวาจะเป็นวัดเดิมนะครับวัดเดิมด้านซ้ายก็เป็นปราสาทหินพิมายนะครับผมนี่พามาเที่ยวปราสาทหินพิมาย ครับนี่ครับ ด้านขวาเป็นวัดเดิมแล้วด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับนี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ด้านขวา ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ให้ลูกเดินทางสะดวกปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองนี่ครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ด้านขวานะครับผมก็จะตบซ้ายไปเพื่อที่จะไปไปรษณีย์ น่าจะอยู่ที่เดิมนะนี่มีประชากรอยู่นะครับ ข้างปราสาทหินพิมายชุมชนข้างปราสาทหินพิมาย แต่ก่อนก็มาอยู่แถวนี้นะครับตอนมาเรียนหนังสือ อันนานี่นาง
ไปอีกอันนี้มันดับเพลิง
มันนี่มันดับเพลิงเนี่ยข้างหน้าจะเป็นดับเพลิงนะครับเป็นแยกอีกแยกนึง ดับเพลิง
ตรงนู้นนายจอดฝั่งนี้ก็ได้
จอดฝั่งซ้ายก็ได้เนาะ ดับเพลิง เข้าในได้ไหมหรือจอดนอก
จอดนี่แหละ ไม่ได้จอดนี่แหละเดี๋ยวเดินไปเอง
ไกลไหมตรงไหนอ๋อรู้นั่นนี่
นี่เขานี่ นี่อ่ะปฏิไปรษณีย์
อ๋อเองจะได้จอดทางหนาเลย นี่ครับไปรษณีย์ไทย ก็เป็นไปรษณีย์ไทยนะครับด้านนี้นะครับเราก็มาไปรษณีย์แล้วครับ ไปรษณีย์ไทยตรงนี้ก็จะมีร้านสเต็ก กระทะร้อนสปาเกตตี้สลัดผักอยู่ข้างตรงนี้นะครับด้านโน้นก็จะเป็นดับเพลิง อำเภอพิมายแต่ก่อนมาเรียนหนังสือก็จะผ่านเส้นนี้นะครับผมไปรษณีย์จะอยู่ที่เดิม โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับที่บนไปรษณีย์ใหญ่มากเลยครับนี่ครับ ด้านขวาก็จะเป็น นี่ครับ เป็น ครับเมืองพิมายนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูรอบปราสาทดูต้นไม้นะครับนี่ดูต้นไม้ ต้นฉำฉาใหญ่ อายุนานมากเลยเนี่ย น่าจะเกือบ100 ปีแล้วครับอย่างเงี้ย ใหญ่มาก นี่เป็นภาพของ อำเภอพิมายจะมีตรงนี้นะครับจะมีศาล อยู่ด้านนี้นะครับ ครับ มีต้นยางต้นใหญ่เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะพามาดู น่าจะเป็นต้นยางนะผมก็ไม่ทราบ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับนี่ครับเป็นต้นยางใหญ่ ข้างบนรู้สึกจะมีรัง ผึ้งหรือรังอะไรน่าจะเป็นรังผึ้งนะครับนี่ครับ ครับเป็นยางใหญ่มากเลยนี่ครับ อยู่ในไปรษณีย์นะครับผมนี่ครับอยู่ในไปรษณีย์อำเภอพิมาย ครับ นี่ครับ